สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องน้ำเปล่าจะมาขาย
จะมา อะไรคะ
มะม่วงกวน
นะคะ มาขายมะม่วงกวนนะคะ กล่องละ 25 บาทนะคะ จากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ญาติน้องปิ่นกับน้องเปล่านะคะ เป็นคนทำเองเลยค่ะ หน้าตาจะเป็นเต็มกล่องนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูกันนะคะ ชิมเลยค่ะน้ำเปล่า
โอ๊ย เหนียวอ่ะ
มันก็มีเหนียวเหนียวนิดนึงนะคะ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ
เดี๋ยว
อร่อยไหม
เหนียวเหนียว
อร่อยไหมคะ
อร่อยเหนียวเหนียว
อร่อยนะคะ
เหนียวเหนียวหน่อย
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
รสชาตินะคะก็จะมี
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ จะมี รสตัดเค็มนิดนึงนะคะ แบบเกลือประมาณ 10 เม็ดอะคน
มะม่วงน้ำออกมากวน
ม่วงนะมะม่วงน้ำดอกไม้กวนนะคะ อร่อยนะคะ
ท่านใดที่สนใจเยอะ
ท่านใดที่สนใจนะคะ
หนูไปจัดของก่อน
ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ
น้องป้าไปส่ง
เดี๋ยวหนูกับน้องน้าบ่าว
ไปส่งที่ไหน
น้องป้าไปส่งของ
นะคะจะไปส่งนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักนะคะ inbox มาเลยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้น้ำเปล่าไหม